จ้า มื้อนี้ก็สิมาปล่อยเลขฮานอยคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็มีนอยอย่างเดียว เลขของย่าก็สุยหน้าสุยหลัง บ่เข้าติดติดต่อกันประมาณสามมื้อแล้ว มื้อนี้ย่าก็บ่ละเว้นพยายาม ย่าก็พยายามที่จะเอามาปล่อยให้ลูก เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามย่ามาตลอด มื้อนี้ย่าก็บ่ได้สนับสนุนทางการพนัน แต่ว่าเพียงเป็นแนวทางให้ลูกหลาน ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน คืออ่าการพนันทุกประเภท มื้อนี้ก็สิมาปล่อยแนวทางให้คือเก่าจ้ะ เข้าบ่เข้าก็ขอให้พิจารณา ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านไป ก็เพียงเบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆจ้ะ มื้อนี้ย่าก็สิมาซูมให้เบิ่งเด้อจ้ะ เลขฮานอยมื้อนี้มีแต่นอยอย่างเดียวเนาะค่ะ คันลูกหลานชอบก็จัด ถ้าบ่มักก็ผ่านไปค่ะ ตั้งแต่โทรศัพท์บ่สมบูรณ์แบบกับเลขบ่เข้าจ้ะ มื้อนี้ย่าก็บ่บ่ลดบ่ละพยายามคืออยากปล่อยเลขฮานอยให้ลูกหลาน พอได้ซื้อเป็นแนวทางให้จ้ะ มื้อนี้มีแต่นอยอย่างเดียวเนาะวันที่เก้าเนาะค่ะ มื้อนี้มักหกสามหกสี่ห้าหกห้าห้าห้าสามบัดนี้ตัวกันก็คือหกเจ็ดห้าหกสี่เก้าสี่หกอันนี้คือตัวรองค่ะบัดนี้มาสามตัวกับมามักห้าหกสามหกหนึ่งหกตัวรองตัวกันก็คือหกเจ็ดศูนย์ตัวนี้ก็คือตัวกัน เอาก็ขอขอบพระคุณที่ลูกหลานที่ติดตามกดไลค์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณาทางช่องมาตลอด ก็ขอให้ เอฟ ซี มื้อนี้ก็โชคโชคมั่นมันจ้ะ เอาย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก็ถือว่าสวัสดีค่ะ